5 ยกคนนี้ดูยาวๆ ครับทำได้ต้องทำตีได้ต้องตีนะ นักมวยบนเวที ต้องระลึกเสมอว่า ความเจ็บปวดของท่านนั่นแหละคือความมันของแฟนมวย เพราะฉะนั้นแล้วอย่ารอ นะครับกรรมการสั่งให้ชกเอาเลยมาเท้าข้อศอกงัดออกมาเลย
ค่ะ
นะครับให้สนุกสนุก
มอบอะไร
ขอบคุณพี่น้องแฟนมวยที่เคารพครับ คู่นี้นี่เป็นคู่ที่
บอกเลย อะไร
ค่ะ
17
สำหรับผู้ที่จะมอบมาลัยให้กับนักมวยคู่นี้เสี่ยอุ ขอเรียนเชิญนะคะเสี่ยอุเรนูนะคะให้เกียรตินะคะมอบมาลัยน้ำใจนะคะเป็นขวัญกำลังใจให้แก่นักมวยของเรานะคะ
เสี่ยอุเชิญเสี่ยอุครับ
เสี่ยอุเพิ่งมาเพิ่งเก็บร้านหรือเปล่า ของหวานอร่อยโดยเฉพาะข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ
วาย อย่าบอกนะมันอยาก
แม่บ้านท่านมีฝีมือด้าน
ผมไม่เชื่อนะครูโอเพราะว่ายังไม่ได้ลอง
กับข้าว พรุ่งนี้เสี่ยอูหิ้วมาฝากอาจารย์ไพรัตน์ที่บ้านนะคะปลายนา
โอ้
<laughs>
ค่าโฆษณานะคะนี่
เสี่ยอูครับขอบคุณครับ ถ้าข้าวเหนียวมะม่วง
สาวโอชอบที่สุดท่านผอ.
อะไรครับ
ทับทิมกรอบ
ฮะ
ทับทิมกรอบ
ทับทิมกรอบ
ค่ะ
ถ้ามีเดี๋ยวนี้ก็มาฝากก็ยังดี
สงสัยไม่ทันแล้วค่ะตอนนี้นะคะคุณนายท่านเก็บไปแล้ว
กำลังนวดแป้งอยู่
ตีหนึ่งแล้วค่ะกำลังไปนวดแป้ง
ครับขอบคุณเสี่ยอูครับปรบมือดังๆพี่น้องแฟนบอลครับขอบคุณครับเสี่ยใหญ่ครับ
ค่ะ ไม่พลาดนะคะถึงแม้ท่านจะติดภารกิจนะคะในช่วงหัวค่ำนะคะเสร็จแล้วท่านก็มาเหมือนเดิม
ครับมาดูมวยคนนี้ นักชกฝ่ายแดงน้ำเต้าทองเพชรเกียรติเพชรครับ มันเป็นทีมงานจากท่าพนม ทีมงานเพชรไปงาม ทีมงานสารวัตรหนึ่งขอบคุณครับท่านครับ นะ ดูคู่นี้แล้วไปดูคู่ของตวงทรัพย์เล็กต่อยชุพรกับเพชรดำชัย เป็นรอยไหมครับถือว่าเป็นคู่เอกด้วย นี่ก็คู่เอกครับแฟนมวยครับ วันนี้มี4คู่เอก ต่อไปแล้วเอกหนึ่งก็คือช้างศึกกับมงคลเพชร สร้างความสนุกให้น้องแฟนมวย ครับนี่ถือว่าเป็นเอกสอง น้ำเต้าทองกับเพชรไพงาม ละฝ่ายหัวตัวเท่าพอๆกัน ดูอาวุธมวยคู่นี้ครับแฟนมวย ไม่ธรรมดาทั้งสองฝ่าย แดงนี่ คุณพี่ปุ๊รูปหล่อ มงคลแล้วครับ มา ลูกห้ายก ชอบใครเชียร์ใครตลาดหุ้นว่ากันเอาเอง ต่อไปดู
ทองกับเพชรคู่นี้น้ำเต้าทองกับเพชรพลายงาม
ครับผม
ถ้าชื่อก็เพชรดีกว่า แข็งแกร่งกว่า น้ำเต้าทอง อันนี้ชื่อนะครับแต่ว่าวันนี้ไม่รู้ว่าใครจะ แข็งใครจะแกร่ง ใครจะคว้าชัย มาดูกัน5 ยกนี่แหละครับ ดูว่ามีน็อกมีนับไหม อ๋อถ้าน็อกได้ภายใน3 ยกครูชัยให้ 1,000 เลยนะเนี่ย
โอ้ครูชัยอัดฉีด
สุดยอดเลยค่ะครูชัยขอบคุณมากค่ะสำหรับผู้บรรยายนะคะให้คนละ100มาแล้วนะคะ
เจ้าของร้านกุ๊กไก่ผู้จัดการร้านกุ๊กไก่หน้าตลาดสดเรณูนครครับวันนี้
ค่ะ
โอ้
ถ้าไม่น็อกผู้บรรยายรับใช่ไหมคะ ภายใน3 ยกนะคะขอบคุณค่ะครูชัยที่ให้การสนับสนุน
ผู้บรรยายใจเย็นน้องโอเดี๋ยวครูชัยให้อยู่แล้ว
ครูชัยจ่ายมาก่อนแล้วตอนหัวค่ำ
แปลว่าน็อกได้น็อกเลยนะคะภายใน3 ยกนะคะมีเงินพิเศษรางวัลอีกนะคะ
แดงน้ำเต้าทองน้ำเงินเพชรพลายงามโอ้โหขวาดอกนี้ ตายลักแร้ เต็มแข้งเหมือนกันเพชรพลายงาม เข้าไม่ได้โดนถีบยันไหม อย่างนิ่งนี่ก็น้ำเต้าทอง รีบดูน้ำเช็ด ให้แห้งด้วย
ทำได้ต้องทำลูก ไป เริ่มแรงอาวุธเริ่มแรง หมดนิดนึงครับ ขอบคุณท่านผู้มีเกียรติที่เคารพที่ยังอยู่บนเวที นะครับขอบคุณท่านผู้จัดการสุภวิทย์ศรีมงคลครับ ท่านเป็นรองนายกเทศมนตรีตำบลเรณูนคร และก็ท่านผู้ใหญ่ไก่ นะครับขอบคุณครับซื้ออีหลีเพิ่นผมจำบ่ได้ผมยันประกาศผิดผมหมดจากท่านผู้ใหญ่ไก่ <laughs> นะครับแล้วก็ท่านผู้ช่วยนิรุตบัวสายยังอยู่กับพวกเราครับ ขอบคุณนะครับ ยังอยู่เป็นกำลังใจกับนักชก ป้ายบอกยกต่อไปเป็นยกที่ สอง น้องแนนคนสวยโอ้ยสุดยอดสุดยอด น้องแนนออกมานี่แฟนมวยตาซื้อมากอกรถบ่ง่วงนอน สังสกลเมื่อกี้นี่อยากนอนอยู่น้องแนนออกมาซื้อมากอกเงา
มันเป็นรับบ่
โอ้ยสิ้นมากอกภาษาอีสานเมืองโลเอ็ดบ้านผม
อ๋อมะกอกมันส้มเรียกมะกอก
สิ้นมอกกอก
สว่างจะคว้า
อ๋อ ยกสองครับ
ยกสองไป
คู่ที่17เริ่มหนักหน่วงขึ้นยกสอง แดงน้ำเต้าทอง น้ำเงินเพชรไพรงาม สายไปที่ต้นขาที่กันไว้ไม่เข้า
เซียนมวยสนใจการพนันแน่จะกินดูหลาย เซียนเอ็มโอ้ย นี่เขา คนเล่นคนกินพระอินทร์สมมาเกิด เล่นเล่นทนกินสุดยอด
เทลงไปเพชรไพรงาม น้ำเต้าทองว่าไงกดคอลงมา โอ้โหดอกนี้ ดูว่าจะมีนกมีนับไหมกดคอลงมาแทงได้ไหม โอ้โห ชายโครง
โดนเข่า
ดอกสุดๆ ผู้ชัยว่าไง
ครูชัยคะอย่าหันหลังค่ะครูชัยหันหน้าเข้าเวที
ครูชัยได้โอ้โหได้ที่เดียวครูชัย1,000ใช่ไหม
โอ้
โอ้นอกภายใน 3 ยก
ครูชัยคะน็อกยกสอง
สายโค้ง
โอ้
ซี่สุดท้าย
1,000รับไปกับครูชัยนะคะ
ครูชัยมอบแล้ว
สุดยอดเลยนะคะ
โอ้ยประมือคุณชัยหน่อยคุณชัยมอบยัง
น่าจะขึ้นเวทีถ่ายภาพหน่อยครูชัย นี่หลังจากมอบนักมวยแล้วผู้บรรยายเดี๋ยวครูชัยก็จะมาดูแล ใจเย็นๆ <laughs>
คู่18ครับต่อไป
เดี๋ยวดูดวงทรัพย์เล็กครับเพชรนำชัย นำขึ้นครับเดี๋ยวรอนิดเดียวครับมวยนอกเร็ว
โอ้นอกเร็วยังเตรียมไม่ทัน
ครับผมขอเวลานิดเดียวครับ ต่อจากนั้นเป็นชูทรัพย์เล็กเกียรติธงยศ
ยังเหลือมวย
นะครับ
3-4 คู่ครับ
อันนี้เป็นตวงทรัพย์เล็กกับเพชรนำชัย ตวงทรัพย์เล็กขึ้นแดงนะลูกนะ เพชรนำชัยขึ้นน้ำเงิน นะครับ รอไว้รอไว้